สวัสดีค่ะ อย่าสู้อะไรขนาดนั้น โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ ISUZU D-MAX ปี 20 นะคะ ตัว 1.9 LDA ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่ามันจะสวยแค่ไหนเชิญเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง 1.9 นะคะ ตัว LDA LDA คืออะไรคือตัวรองท็อปนะคะ มีหน้าจอทัชสกรีนให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้วิ่งไปแค่ 45,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ปี 2020 นะคะ ตัวนี้เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ นั่งสบายมากเลยรับหลังมากเลยค่ะ
มันเริ่มเป็นบ่อยตั้งแต่ปีไหนนะปี20นะ
ใช่ค่ะ มันเป็นเบาะแบบนี้ตั้งแต่ปี 20 นะคะโฉมใหม่ คือมันจะทำเหมือน ให้ห่อตัวให้มันกระชับคนนั่งคนขับนะคะ อ่ะ ไป เราไปดูข้างหลังว่ากว้างไหม แคบหลังเขาเรียกแคบหลัง ไปเลยค่ะ นี่เลย ก็ไม่แคบนะคะ ก็สบายอยู่นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้นั่งเอนเนาะ มันเป็นเบาะแคบ มันก็จะประมาณนี้ นี่เลยนะคะ ก็สบายดีนะคะ ไม่อึดอัด ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังว่าจะสวยหรือเปล่า มาดูตูดกัน นี่เลย นี่นะคะ กล้องถ่ายหลังเลยนะคะ ติดจากโรงงานเลยนะคะ เสียงก็เพราะทำเสียงมาแล้วนะคะ ไปเราไปดูแม็กกัน ว่าเขาจัดทรงมาให้หรือยัง ว้าว จัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย หน้ามันไหม <laughs> ไปค่ะไปดูหน้าเครื่องกันนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียม สวยมากเงามาก อย่าดูตูดหนูนะ นี่ เป็นเครื่อง 1.9 นะคะ DDI เสียงเงียบมากเลยนะคะน็อตไม่มีขยับนะคะ ไม่มีความไม่มีชนรับประกันเลยนะคะ ใครอยากได้รถสวยๆสายซิ่ง วิ่งน้อย สภาพดีนะคะ แนะนำมาที่ท๊อปรถสวยสาขา 1 นะคะ อยู่เยื้องบิ๊กซี 304 นะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดแวะมาสอบถามกันได้เนาะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กด Subscribe มาให้ด้วยนะคะ ก็ น้องจุ๋ม จะมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้ดู ต่อๆไปใน EP หน้า นะคะ แล้วก็ อยากรีวิวคันไหน อยากให้รีวิวคันไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็ request มากันได้เลยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ <laughs> ซูม